มาครับ หนึ่ง สอง และไปครับ มาละไฟสีโอ้โหทุกคนมีลุ้น โอ้ไม่มีพลุว่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเป็นสีแบบนี้แล้วมีพลุนะลุ้นเลเซอร์อีกที CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ เก้าโมงเช้าถึงตีหนึ่ง สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ คลิปนี้พาทุกคนมาเปิดแพ็คครับ ปิดงาน อิตาเลียนลีกตามหา Maldini กัน ได้ก็ดีไม่ได้ก็คือจบแค่นี้ครับ เพราะว่าวันจันทร์นี้แพ็คนี้จะหายไปแล้วนะครับ ทุกคนเปิดได้กันบ้างหรือเปล่า หมดกันไปกี่ทองครับ เม้นบอกผมหน่อย โอ้กว่าจะสะสมได้นะทุกคน สี่ร้อยห้าสิบ เป็น ห้าร้อย เนาะ โอเค ไปเก็บทองกันครับ มา ห้าสิบ ทองนะ โอเค เป็น ห้าร้อย แล้วเนาะ ตอนนี้ login โบนัส ทุกคนอย่าลืม login โบนัส login รับโบนัสทุกวันนะครับ ถ้าวันไหนไม่ได้ login ก็เราจะไม่ได้สิทธิ์ชานดิวเปิดแพ็ค epic ที่แจกฟรีเนาะ <laughs> อย่าบอกอย่าบอกผมว่าแจกเกลือหลายกระปุกนะ <laughs> คือประมาณ ยี่สิบเอ็ด ครั้งอะมันต้องได้สักตัวแหละ ขี้เหร่สุดๆก็คือได้หนึ่งตัวแหละผมว่านะ epic ตั้งเจ็ดตัวเนาะ เวอร์ไวคลับครับ โอเค นี่ เอ เอฟ ซี ใช่ไหมครับ ผมก็ยังไม่ได้เปิดนะ ไม่ได้เก็บครับ ยังไม่ได้เก็บลง โอเค เท่านี้ก่อนละกัน ทองก็เก็บลงไปแล้ว ตอนนี้มีห้าร้อย ห้าร้อยทองครับ เดี๋ยวขอจัดเพิ่มอีกสัก อ้าว เดี๋ยว <laughs> ตันลั่น จัดเพิ่มอีกสักห้าร้อยทองเนาะ เพื่อให้ได้สัก เอ่อ หนึ่งพันทองนะ เพื่อล่า Maldini กันครับ ตอนนี้ ตอนนี้แพ็คพวกนี้ผมยังไม่ได้เปิดนะ ยังไม่ได้เปิดสักแพ็คครับ อ่า แพ็คนี้ผมจะสะสมไว้สักหนึ่งอาทิตย์ค่อยเปิดเนาะ ให้ได้สักห้าถึงเจ็ด เจ็ดวันแล้วกัน คือแพ็คนี้มันไม่มีขาย ทุกคนผมไปเล่น ตัวนี้ ฟันบัตเทนครับ ร่างนี้โคโพเชอร์นะ ผมเล่นเวลหนึ่งนะทุกคน เป็น ไอ ดี ไก่ ลองเล่นดูครับ รู้สึกว่ามันเข้ามือกว่าตัวเก่าที่ผมมี เป็น เอ ซี มิลานตัวเก่า มันจับเหมือนกับ อ่า Fox in the Box หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ มาครับ เดี๋ยวขอจัด จัดทองอีกสักห้าร้อยเนาะ โอเคทุกคน ตอนนี้ทองผมมีห้าร้อยทอง เอ้ยไม่ใช่ มีหนึ่งพันทองครับ เท่านี้ ปิดงานเท่านี้ครับ แพ็คนี้ อิตาเลียนลีกการเดียน เปิดไปแล้วกี่ตัวดูกัน เอ่อสามสิบห้าทอง ไม่ใช่สามสิบห้าทอง เปิดฟรีสองครั้งเนาะ สามสิบกว่าทองอ่ะ อืม สามสิบกว่าครั้ง ก็เหลือ Maldini นี่แหละ ที่เป็นเป้าหมายของเรา ถ้าได้ก็หยุด ถ้าไม่ได้ก็หยุดเหมือนกันครับ ภายใน หนึ่งพัน ทอง โอเค พรุ่งนี้ก็จะจากเราไปแล้ว นะ วันที่ผมทำคลิปก็คือวันอาทิตย์นะทุกคน วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ ครับ แล้วในวันที่ สิบห้า ก็จะมีแพ็คใหม่มาแทนนะครับ ก็จะเป็น English League Midfielder น่าจะประมาณนั้น English League Midfielder แล้วก็อีกแพ็คหนึ่งก็คือ Big Time Bayern Munich ครับ มาด้วยกัน สองแพ็คเลยนะครับ ก็มีทองก็จัดไปครับ ถ้าไม่มีทองก็ดูกระเป๋าตัวเองแล้วกันเนาะ จริงๆแล้วแพ็คใหม่มามันก็ดีกว่าตัวเก่าอยู่แล้วล่ะครับ Bayern Munich ครับ ผมแนะนำก็อยากเปิดเหมือนกัน แต่แพ็ค อ่า English League ก็ผมคงไม่เปิดนะ น่าจะ save ทองก่อน แล้วก็ถ้าเป็น Bayern Munich ก็น่าจะ สุ่มพอขำๆนะครับ นิดๆหน่อยๆก็พอ ก็จะไม่ล่าเยอะเหมือนกับกองหลังนะ เพราะว่าเป็นตัวรุกเนาะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ หนึ่งพัน ทองอยู่ในงบละ แล้ว ต้องจัด <laughs> ต้องจัดให้ได้ Maldini ครับ มา ดอกแรก จัดไปครับ มีน้องคนหนึ่งที่บอกว่า อันนี้เรียกว่าแนวทางแล้วกันเนาะ ขอเรียกว่าแนวทางครับ น้องคนหนึ่งบอกว่า กด ที่ตัวที่เราอยากได้ สามครั้ง เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร เอาเอาที่สบายใจของแต่ละคนนะครับ เอาที่สะดวก กดที่ตัวที่เราอยากได้สามครั้ง แล้วออกไปกดข้างนอกอีก สามครั้ง จากนั้นกดร้อยทองสามครั้ง แล้วก็ กด เก้าร้อยทองอีกสามครั้ง เสร็จแล้วก็กดตรงไหนก็ได้นะครับ แพ็ค คลิปนี้ผมก็จะเปิดเหมือนเดิมครับ ล่าทีละหนึ่งร้อยทองนะ ไปครับ จะได้ หนึ่งร้อยทอง มา ร้อยทองแรกครับ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ กดข้างในสามครั้งนะ ตัวที่เราอยากได้นะ แล้วกดข้างนอกอีกสามครั้งครับ หนึ่ง และสอง และสามแบบนี้ใช่ไหม <laughs> ลองดูนะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เก้าร้อยทองอีกสามครั้งเนาะ หนึ่ง สอง สาม แล้วกดที่ร้อยครับ ไป มาครับ ดอกแรก ถ้ามาในสาธุ แล้ว โอ้ ยังก่อน ยังก่อน ยังไม่มาครับ ยังไม่มา ยังไม่มาครับ ถ้ามามันจะมีไฟใช่ไหม จะมีแสงสีรุ้งเนาะ ถ้าเป็นพลุบนท้องฟ้านี่น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ไม่เจอนานแล้วนะพลุบนท้องฟ้า ส่วนมากก็จะเป็นตัว E สีรุ้งครับ แล้วก็สปอตไลท์สีประมาณนั้น เอาใหม่ครับ เอาใหม่นะ สามครั้งครับ มา หนึ่ง ผมให้สามร้อยทอง สอง สาม มา ออกไปข้างนอกครับ แล้วกดข้างนอกอีกสามครั้ง หนึ่ง โอ้โห นี่ยังอืด สอง สาม โทรศัพท์ก็อย่างเก่าอะทุกคน หนึ่ง อยากได้ใหม่เหมือนกันครับ สอง เล่นแรงนี่ไม่ค่อยมันเลย สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วกดที่ร้อยครับ ไป มา มาเลย โอ้ สองร้อยแล้วนะ สองร้อยแล้วนะ เงียบกริบครับ ลูกากูไปอยู่โรม่าแล้วเหรอ ไม่ได้ตามข่าวการย้ายทีมเลยครับ เดี๋ยวหลังจากปิดตลาดปิดตลาดมกรานี้ก็คงจะมีการอัปเดต นะครับ นักเตะที่อยู่ในแพ็คของเราอยู่ในทีมของเราเนาะ อีกครั้ง มา หนึ่ง สอง อัปเดตตลาดการย้ายทีมของนักเตะนะ สาม เอาละ ข้างนอก หนึ่ง เอา สอง ให้สามร้อยนะ ดอกที่สามครับ สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ไป มา ไฟสี โอ้ย แบบนี้ต้องลุ้นข้างในใช่ไหม ถ้ามีแบบนี้ ถ้ามันไม่มีพลุผมว่าไม่ค่อยนี่อ่ะ ถ้ามีเลเซอร์ตอนขึ้นมานะ ตอนขึ้นมาแล้วเข้าไปในสนามอ่ะ ถ้ามีเลเซอร์อันนั้นอ่ะลุ้นได้เลยครับ ลุ้นได้เลย ได้มาหลายตัวเพราะว่ามีเลเซอร์นี่แหละ สังเกตเลเซอร์กับสีทองเนาะ สีทองขอบสนามครับ โอเค เปิดข้างนอก ทีเดียว ลองดู หนึ่ง สอง ไปครับ มา ไฟสี โอ้โห ใจร้าย ใจร้ายมากโก เลเซอร์ โอ้โห เลเซอร์ก็ไม่มาครับ ฟุบ หาย เลเซอร์ไม่มานี่ไม่ต้องหวังเลย ถ้าเป็นตัวห้าดาวมา ส่วนมากจะมีเลเซอร์ครับ เท่าที่สังเกตนะ ส่วนมากจะมีเลเซอร์ ทุกคนผมเปิดไปเท่าไหร่ละ <laughs> สี่ร้อยแล้วเนาะ สี่ร้อยทองแล้วครับ โอเค มา อีกที ขออีกที หนึ่ง สอง ปิดฉากวันนี้นะทุกคน สาม <laughs> ปิดวันนี้แล้วนะ แพ็คนี้ พรุ่งนี้เก้าโมงเช้าอ่าเก้าโมงเช้าใช่เก้าโมงเช้าวันจันทร์ก็จะ หายไปแล้วนะครับใครจะเปิดก็รีบเปิดนะ ผมก็คงจะปิดที่ คลิปนี้แล้วละครับ หนึ่ง อย่าเบอร์เบอร์เบอร์โกมี่อย่ามานะ สอง แล้ว แล้วแล้วแล้ว สาม โอเค มาครับ หนึ่ง สอง และไปครับ มาละไฟสีโอ้โหทุกคนมีลุ้น โอ้ไม่มีพลุว่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเป็นสีแบบนี้แล้วมีพลุนะลุ้นเลเซอร์อีกทีเลเซอร์โอ้โหเลเซอร์ก็ไม่มาก็จบครับไม่ได้ต้องลุ้นเลยครับ ถ้าไม่มีเลเซอร์นี่ไม่ต้องลุ้นเลย โอ้ย ผมไม่ค่อยเจอนะที่ไม่มีเลเซอร์แล้วก็ ออกมาเป็นสีทองอ่ะไม่ค่อยมีครับแต่ส่วนมากอ่ะจะเห็นแบบข้างนอกเลยขอบสนามจะเป็นสีทองฟุ๊บ เห็นเลยชัดเลย แล้วบางทีก็ตัว E เป็นสีลุ้งอ่าอันนี้อันนี้อันนี้ก็มีลุ้นนะครับ เอาใหม่ทุกคน เหลืออีก ห้าร้อยทองเปิดได้ห้าครั้ง แล้วมันก็หัวเราะใส่ผมฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> โอเค ไปครับ ลองดู หนึ่ง สอง แล้ว สาม หนึ่ง สอง และ สาม อ่ะ หนึ่ง สอง ไปครับ มามาละไฟสีอู้ โอ้ย เลเซอร์ ฟุ๊บ เงียบกริบ เลเซอร์ก็ไม่มา โอ้โห เอาไงดีทุกคนเหลือสี่ร้อยทองโอ้ยไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วนะไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วนะ กองหลังยิ่งหายากอยู่โอ้ย เปิดนอกวะ แตกนอกสักหนึ่งที หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง ไปครับ ไม่กดแล้วไฟสีมา โอ้โห มันทำไมเงียบจังวะ เลเซอร์ ฟุบ ไม่มีเลเซอร์ก็จบครับ ไม่ต้องลุ้น ดาเมียน ไป ลบ โอ้โห ทุกคน สามร้อยทองสุดท้ายครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอเข้าไปดูข้างในแป๊บนึง โอ้ย เหนียวเกิน เหนียวเกิน เอางี้ดีไหม เอางี้ดีไหม แบบนี้ แบบนี้ มา ขอลอง ขอลอง หนึ่ง สอง สาม ขึ้นไปนิดนึง มา หนึ่ง และ โอ้ย สอง บาเยิร์นนี่ก็น่าจะเปิดแค่คำๆแล้วครับ เพราะว่าเป็นตัวลุกไปสูงมาก สาม มา ไฟสีมาละ รอบนี้ หนึ่ง สอง ไปครับ ฟุบ สปอตไลท์สี โอ้ย เลเซอร์มา แบบนี้มันก็ไม่ไม่ค่อยมีลุ้นนะ เลเซอร์ เลเซอร์ก็ไม่มีก็จบครับ ลินสกี้ เป็นสีดาวไปแล้ว จริงๆผมชอบใช้นะตัวเนี้ย เติม เติมเก่งครับ ตัวนี้ตัว standard นะ <laughs> เคยใช้ ปั้นตัว standard อยู่ครับ เป็น hole player เติมดีครับ เข้าไปสอดเข้าไปยิง โอ้ย สองร้อยทองสุดท้ายทุกคน เอาไปข้างล่างบ้าง มา เอางี้ อ่ะ ไป ตามไปดูกัน อยู่ตรงไหน โอ้โห อยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้นะ เอาตัวนี้แล้วกัน เอาตัวนี้แหละ โอ้ย ตัวนี้แหละ แถวเดียวกันนี่แหละ มา ขอหน่อยเถอะ หนึ่ง ชื่ออะไรไม่รู้อะ สอง ขอให้มาเถอะแบบนี้ จะได้จบจบ สาม ขอสี่แล้วกัน สี่ มาครับ ขอให้ได้เบอร์สาม Maldini ไปครับ ฟุบ มาไฟสี โอ้โห เหนื่อยใจ เหนื่อยใจกับมัน โอ้โห ทุกคน ดอกสุดท้ายไม่ได้ก็แยกย้ายครับ ปิดงาน ปิดงานจะสวยไหม <laughs> จะปิดงานนี้ได้ไหม โอ้ย จะให้เหมาคงคงไม่ไหวอะ คงไม่ไหวครับ โอ้โห ดู สี่สิบกว่าทองแล้ว ไม่ไหวฮะ ไม่ไหว ได้แค่นี้แหละครับ ได้แค่นี้จริงๆ โอ้ย กลับขึ้นมา ลูกพ่อ มา เดี๋ยวนะ โอ้อโอเค มา ดอกสุดท้ายครับ ขอติดจ็อบสวยๆหน่อย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง และสุดท้ายนะ โอ้ย มาเถอะ สาธุ เก้าเก้า มา หนึ่ง สอง ไป ไฟสี โอ้โห ทุกคนมีพลุ เดี๋ยวนะ ขอลุ้น อ่า ส เลเซอร์หน่อย ปุ๊บ ปู้ จบครับ แยกย้าย โอ้ย ไม่ได้ก็ไม่เอา พอแค่นี้ ไม่บ้าตามคนนี้ <laughs> โอเค ทุกคนหมดกันไปกี่ทองครับ เบนบอกกันหน่อย ผมยอมแพ้ละ แค่นี้แหละ เดี๋ยวถ้ามีทองฟรีก็อาจจะเปิดอีกสัก ร้อยทอง <laughs> เดี๋ยวลองไปหาทองฟรีในนี้ก่อน ได้ไหมนะครับ เปิดไปกี่ทองเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห สี่สิบห้าครั้งทุกคน เจ็บๆเลยครับ อ๋อ จุกๆ ไปดูว่า เราสามารถ หาเงินได้อีกที่ไหนบ้าง ที่นี่ โอ้ย ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่ตรงนี้ <laughs> ไม่ใช่ mission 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 <laughs> แล้วก็ตรงนี้ครับ อ่า ตรงนี้ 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 มีไหม นี่ไง นี่ไงทุกคน Objective ครับ นี่ นี่แหละ ผมจะหาทองตรงนี้แหละ มาเปิดภายในคืนนี้ ไม่คืนนี้ก็พรุ่งนี้เช้าแล้วครับ จะจัดให้ได้ จะเก็บได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ เพราะว่าผมมีอยู่ ห้าสิบห้า ทองแล้ว แล้วเอาพวกนี้ไปเปิดสักให้ได้สักร้อยเนาะ เติมกันให้ได้สัก สักร้อยสองร้อยนะครับ ก็น่าจะเคลียร์ภารกิจพวกนี้แหละ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้เคลียร์สักนี่เลย ดู Objective ตรงนี้ก็ยังไม่ได้เคลียร์มั้ง ไม่ได้เคลียร์เลยครับ ไม่ได้เล่น ไม่มีเวลาเล่นกิจกรรมเลยครับทุกคน โอเคครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN Channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ คลิปนี้ทำไม่ได้ คลิปหน้าต้องทำได้ครับ ล้างลากันไปก่อนที่ Maldini ก็ให้เป็นตำนานต่อไปนะครับ ขอบคุณครับทุกคน ขอบคุณที่ติดตามจนจบคลิป ใครยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub กดไลค์ผมด้วยนะครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย